ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพอดีว่าช่วงนี้ห่างหายไปเลยนะครับ เพราะว่ามาทำ product ให้ลูกค้านะครับ ที่เป็นตัว สามล้อนะครับสามล้อเพื่อการเกษตรนะครับ เป็นตัว โหลดเตี้ยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในสวนทุเรียนนะครับ มันเหมาะกับการใช้ในสวนทุเรียนที่เราจะต้อง ยกทุเรียนนะครับ ออกมาจากสวนนะครับ เอาทุเรียนออกมาจากสวน ซึ่ง ถ้าไปเจอบางสวนนะครับที่มีจำนวนมากๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องขนออกมานะครับ เป็นจำนวนเยอะนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้จำนวนรอบหลายรอบนะครับ กว่าจะทยอยเอาออกมานะครับ แล้วก็ความคล่องตัวอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเป็นรถที่สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันเหมาะนะครับ ให้มันเหมาะกับการ ใช้นะครับ ตอนยกเข่งทุเรียนอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นโมเดลนี้ออกมานะครับ เป็นโมเดลที่ มันสามารถนะครับใส่เข่งทุเรียนได้นะครับ ทั้งหมด หกเข่งนะครับหกเข่งนะครับ อ่าหกเข่งนี่คือเต็มๆเลยนะครับ เข่งก็ประมาณหก อ่าเท่าไหร่หกสิบโลนะครับ แล้วก็ อ่าไม่สูงมากนะครับ ไม่สูงมากเพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาเรา อ่าใช้งานนะครับ ยกของขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องยกสูงนะครับ ไม่ต้องยกสูงนะครับ ขนาดกระบะเนี่ยมันก็จะกว้างนะครับ กว้างนะครับ อันนี้มันไม่ใช่มองว่าเป็นใช้ในสวนทุเรียนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอ่าแล้วแต่เลยนะครับ บางทีไปขายของตลาดนัดในตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะบรรทุกของได้เยอะนะครับ ได้เยอะ เราสามารถเอาตะแกรงคลุม นะครับ หรือว่าอะไรอ่ะ คือมันขับได้เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับ อ่า ขับรถได้เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะมีไฟ อ่า เบรกไฟอะไรให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่สร้างขึ้นมานะครับ เราไม่ได้เน้นนะครับ มันก็เลยเป็นไฟเบรกเล็กๆ เพราะว่ามันจะไปใช้ใน สวนทุเรียนซะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำไป อ่าหลายคันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้มาทำเป็นวิดีโอนะครับ มาลงไว้ใน YouTube ให้ดูนะครับ แต่ก็ตัวนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยทำให้ดูนะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นยก dump ได้นะครับ ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ยก dump ไม่ได้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ยก dump ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คือ ความสูงนะครับ ความสูงเนี่ย จะประมาณ อ่า ก็ดูนะครับ ไม่สูงมากนะครับ เวลายกเข่งขึ้นเนี้ยนะหรือยกของขึ้นเนี่ย มันไม่ต้องแบบโอ้โหสุดเอื้อมเลย มันสามารถยกยกเนี่ยยกขึ้นด้านข้างได้เนี่ยยกขึ้นด้านข้างได้เลยนะครับ บางทีถ้าเป็นรถอ่าสามล้อทั่วไปนะครับ มันก็จะต้องเหมือนยังไงอะต้องเอามาขึ้นด้านหลังนะครับ หรือว่าต้องใช้แรงเยอะเพื่อที่จะยกขึ้นนะครับ ตัวนี้เรา ทำเพื่อให้มันสามารถยกขึ้นด้านข้างได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องให้มันสูงมากนะครับ ตัวเนี้ย อ่าก็เลยมันออกมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้ อ่า ก็ไม่ว่าจะเป็นรถตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ อะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ถ้าลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เราก็ประกอบให้ท่านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางร้านเราก็ ทำนะครับ รับทำนะครับ แล้วก็ อ่ายังไงก็ติดต่อทางอ่าอย่างอย่างถ้าเป็นรถเวอร์ชันนี้นะครับ เรามีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับ เพราะว่าทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะครับ ก็จะสั่งไปสต็อกไว้นะครับ ถ้ายังไงก็ สั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่าอยากได้อยากได้เป็นรถรุ่นอะไรครับ ทางทางเราก็สามารถหารถให้ท่านได้นะครับ รถเป็นรถมือสองนะครับ ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ ทะเบียนไม่ขาดนะครับ ก็ราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ยังไงท่านก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วกันว่าอยากได้เป็นรถรุ่นอะไร หรือให้เราแนะนำนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นรถนะครับถ้าเป็นแนะนำถ้าเป็นรถพวกถังด้านหน้าแบบเนี้ยข้อดีของเขาคือ ในระบบของเขาเราจะไม่ได้ไปยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราตัดแต่ตัว ชุดไฟท้ายออกนะครับ คานหลังออกมันจะไม่ไปโดนระบบหลักนะครับ เราก็แนะนำเป็นรถพวกนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับมีเวฟหรืออะไรก็ตามมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เพลานะครับ ก็เป็นเพลารถยนต์นะครับ อ่าเป็นเพลารถยนต์ นะครับเพลารถยนต์นะครับเพลารถยนต์เราก็ อ่ามีนะครับไม่ต้องห่วงอ่ามีหลายตัวนะครับ อันนี้ก็มาให้ลูกค้านะครับ ก็อยากได้ใครอยากได้นะครับเวอร์ชันเพลาใหญ่เพลาเล็กนะครับ ก็ อ่าเนี่ยเพลาเล็กหน่อยนี่เพลาใหญ่หน่อยทึกๆหน่อยนะครับ ก็ ลอง สั่งเข้ามานะครับ จะเป็นแม็กรถยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นกระทะหรือยังไงก็ลองเลือกดูได้นะครับ เพราะว่า ทางเราอ่ะก็คือสามารถใส่ท่านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กรถยนต์นะครับ หรือว่าเป็นกระทะนะครับ หรือว่าจะเป็นเพลารถยนต์ยังไงก็ ลองดูนะครับ ลองสั่งเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเวอร์ชั่นตัวสามล้อนี้นะครับ ก็ขอ นะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ หนึ่ง หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ ช่าง ART นะครับ ยังไงก็สั่งเข้ามาได้นะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทาง อ่าช่องทาง เออตัว ใต้ลิงก์นะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม